สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำโลโก้ช่อง YouTube นะคะ โดยใช้แอปพลิเคชันนะคะ สามารถทำได้ในมือถือได้เลย ใช้แอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ PicsArt ตัวนี้นะคะ สามารถโหลดใน Play Store ได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันค่ะ ตรงนี้กดข้ามไปนะคะ พอเราเข้ามาแล้วนะคะ ให้กดไปที่เครื่องหมายบวกค่ะ เสร็จแล้วให้กดค้นหา แล้วพิมพ์คำว่าโลโก้ค่ะ แล้วก็กดค้นหานะคะ ไปที่สติกเกอร์นะคะ เราก็เลือกมาหนึ่งอันนะคะ เลือกไหนก็ได้ค่ะ แล้วเราค่อยไปลบออกแล้วพิมพ์ชื่อช่อง YouTube ของเราแทนนะคะ อืม พอกดมาแล้วนะคะ ให้เรากดเครื่องหมายกากบาทออกนะคะ แล้วพิมพ์ข้อความชื่อช่องของเราเข้าไปแทนนะคะ กดตรงตัว ที นะคะ ข้อความ สมมติว่าเป็นชื่อช่อง chutinan channel นะคะ ก็กดเครื่องหมายถูกนะคะ อันนี้สามารถยืดขยายออกได้ตามต้องการเลยนะคะ chutinan channel นะคะ ทีนี้ก็เลือกฟอนต์ตัวอักษรตรงนี้นะคะ ที่เป็น เอ เอ ตรงนี้นะคะ เราจะเลือกเอาแบบไหนก็ได้นะคะ ใส่ไปเลย เลือกได้หลายแบบนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะใส่สีนะคะ ก็ให้กดตรงนี้นะคะ ตรงสี สีก็จะมีสามแบบด้วยกันนะคะ เป็นสีธรรมดา สีเกรเดียน ก็คือสองสีผสมกันนะคะ อ่า อย่างเช่น จะทำตรงนี้นะคะ ชื่อช่องของเรานะคะ สีขาว อ่า ถ้าจะเอาคู่กับสีอะไรก็จิ้มอีกด้านหนึ่งนะคะ สีฟ้า กดเครื่องหมายถูก สีก็จะออกมาเป็นสีที่ผสมกันแบบนี้นะคะ แล้วตรงนี้นะคะ เลื่อนซ้ายขวานี่ก็คือเป็นการเลือก balance ของสีนะคะ ว่าจะให้เข้มไปทางไหนอ่อนไปทางไหนนะคะ อันนี้นะคะ สามารถเลื่อนได้เลย เอาแบบที่เราชอบนะคะ ถ้าอยู่ตรงกลางก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าจะเปลี่ยนสีอีกด้านนึงก็จิ้มเข้าไปค่ะ สมมติจะเอาเป็นสีชมพู ชมพูม่วง ฟ้ากับสีม่วงพาสเทล โอเค ก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สีก็จะสวยงามนะคะ ต่อไปจะเป็นสีพื้นผิวนะคะ ก็จะมีพื้นผิวให้เราเลือกนะคะ ก็จะเป็นแบบแนวศิลปะ นี่นะคะ เก๋ๆนะคะ ทำง่ายๆนะคะเพื่อนๆลายเส้นนะคะ เส้นขอบนะคะ ให้กดตรงไปที่ตัว ที ตรงนี้นะคะ เราอยากให้ขอบเป็นสีอะไร เราก็เลือกได้นะคะ สีขาว สีเทา สีส้ม สีแดง เลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ ว่าจะเอาลายเส้นสีอะไร กดไปเลยนะคะ ตรงนี้เพิ่มความหนา ความหนาหรือความเข้มนะคะอ่าเดี๋ยวจะเอาสีขาวนะคะ จะได้เห็นชัดๆ นี่ค่ะ เพิ่มความเข้มนะคะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวจะเลือกฟอนต์ใหม่นะคะ จะได้เห็นชัดๆ ตรงนี้เป็นแสงเงาของตัวอักษรนะคะ เพิ่มสีเงาไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เลือกสีตรงนี้นะคะ ให้เงาเป็นสีขาว ก็จะเป็นสะท้อนแสงแบบนี้นะคะ เลือกสีเทา เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวตรงนี้จะเลือกเงาสีขาวนะคะ จะได้เห็นชัดๆ ต่อไปทำตัวอักษรให้โค้งนะคะ เพื่อที่จะใส่สติกเกอร์เข้าไปแล้วจะให้โค้งรับกับสติกเกอร์นะคะ ก็กดตรงนี้นะคะ ทำให้โค้ง ถ้าจะเลื่อนไปทางด้านขวานะคะ จะก็จะเป็นโค้งแบบนี้นะคะ ถ้าอยากให้เลื่อนไปทางด้านซ้ายก็จะเป็นโค้งแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ มาอยู่ตรงกลางเนาะ ถ้าอยากจะใส่รูปเพิ่มเติมก็กดตรงรูปภาพนะคะ ถ้าเราอยากจะใส่ เอารูปหน้าเราใส่เข้าไปในโลโก้ช่องของเราด้วยนะคะ เราก็เลือกรูปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกกันค่ะ อย่างเช่นจะเอารูป จะเอารูปนี้นะคะ ก็เพิ่มนะคะ เพิ่มรูปเข้าไปได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ หรือถ้าไม่เอารูปจะเอาเป็นสติกเกอร์นะคะ ก็กดตรงสติกเกอร์นะคะ มีให้เลือกเยอะหรือว่าเราอยากได้สติกเกอร์อะไรเราก็กดค้นหาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเอาสติกเกอร์คำว่า YouTube เนาะ นี่นะคะ ตรงนี้มันอาจจะยังมองไม่ค่อยเห็นนะคะ โอเค ก็กดเครื่องหมายถูกนะคะ พอเสร็จแล้ว ให้เรากดบันทึกนะคะ ให้เรากดบันทึกค่ะ ตรงลูกศรตรงนี้นะคะ ถ้าขึ้นมาแบบนี้นะคะ โฆษณาขึ้นมาให้กดกากบาทออกนะคะ กดบันทึกเสร็จแล้ว ก็กดบันทึกอีกทีหนึ่ง กดบันทึกรูปภาพนะคะ ตรงนี้มันจะเด้งขึ้นมาให้เรากดออกไปนะคะ แล้วกดบันทึกในแกลเลอรี่นะคะ ทีนี้เราไปดูค่ะ อันนี้กดออกได้เลยนะคะ แล้วก็ไปดูในแกลเลอรี่รูปภาพของเรานะคะ นี่ค่ะ ก็จะมาภาพนี้นะคะ ก็ได้โลโก้ช่องของเรานะคะ แล้วเวลาใช้งานนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เวลาเราตัดต่อวิดีโอนะคะ เราอยากจะเอาโลโก้ไปใช้นะคะ เราก็กดเข้ามา เอ่อ เราก็กดเข้ามานะคะ แล้วเราก็จะตัดต่อคลิปนะคะ เพื่อที่จะใส่โลโก้ของเราไปนะคะ เลือกอันนี้มาหนึ่งอันเนาะ สมมุติเปิดคลิปขึ้นมาเราอยากจะใส่โลโก้ช่องของเรานะคะ เราก็กดไปที่ Layer นะคะ แล้วก็กดไปที่ Media ค่ะ แล้วก็ไปเลือกโลโก้ที่เราทำมาเมื่อกี้นะคะ นี่นะคะ พี่ก็ทำไว้เยอะเลยนะคะ เลื่อนหาอันเมื่อกี้นะคะ คุณผู้ชมจะได้เห็นนะคะว่าเรามาใช้งานแบบไหนเนาะ แล้วก็ปรับขนาดให้ได้พอดีก่อนนะคะ มันก็จะปรับขนาดเพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้ตัดนะคะ กดเครื่องหมายถูก เพิ่ม อ่า นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ โลโก้ช่องที่เราทำเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่า เลือกภาพตอนเข้าได้นะคะ ว่าจะให้เข้ามาแบบไหน อันนี้จะเลือกแบบลากไปทางขวานะคะ โอเค มาดูกันเลยจ้า ใส่เพลงนิดนึง อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าโลโก้ที่เราทำเมื่อกี้จะออกมาแบบไหนนะคะ นี่ค่ะ โลโก้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถปรับขนาดเล็กใหญ่ได้ตามต้องการเลยนะคะ แล้วก็สามารถขยับไปวางไว้มุมซ้ายมุมขวา หรือว่าตรงไหนก็ได้นะคะ เป็นวิธีทำที่ทำง่ายๆได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ